หนูคิดว่าอาจจะยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดว่าการประชุมเอเปคคืออะไรค่ะจนหนูจนมีงานนี้ขึ้นมานะคะที่จัดอยู่ที่เซ็นทรัลพลาซาขอนแก่นที่ทำให้ทั้งนักเรียนแล้วก็คนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้รับรู้แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเอเปคมากขึ้นค่ะ
ทุกคนก็ค่อนข้างจะตื่นตัวในระดับหนึ่งแต่หนูเชื่อว่านิทรรศการครั้งนี้ทำให้ทุกคนแบบรู้ขึ้นมากๆเลยค่ะ เนื่องด้วยมันจัดที่ตรงกลางเมืองด้วยทำให้เข้าถึงง่ายต่อทุกคนมากๆเลยค่ะ
ในฐานะที่เป็นคนขอนแก่นด้วยนะคะ แล้วก็เป็น หนึ่งในหน่วยงานของขอนแก่นก็คือมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาลัยนานาชาตินะคะ ก็ดีใจมากๆที่ขอนแก่นได้สามารถแสดงศักยภาพของตัวเอง เพราะว่าคนขอนแก่นเนี่ยจุดเด่นของขอนแก่นเลยเนี่ยนอกจากมีความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมแล้ว เรายังมี smart people นะคะ smart people ไม่ได้หมายความว่าเราเก่งเราฉลาดเกินกว่าคนอื่น แต่เรามีความสามารถในสิ่งที่ จำเป็นสำหรับพัฒนาเมืองของเราค่ะ เอเปคก็จะเป็นหนึ่งใน จุดที่จะนำเมืองขอนแก่นเข้าไปสู่ระดับโลกได้ เหมือนกับที่เราเคยพูดกันว่าเป็น local to global นะคะ
เบื้องต้นผมต้องขอกราบเรียนว่าชาวขอนแก่นนั้นตื่นตัวมากนะครับ แล้วก็ในทุกส่วนราชการนั้นได้ให้ความร่วมมือทั้งในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วก็องค์กรภาครัฐภาคเอกชนต่างๆ เราได้ร่วมร่วมมือกันอย่างดียิ่งนะครับ ทั้งนี้เพื่ออะไร ถือเป็นโอกาสอันดีในการที่จะนำสินค้าในระดับ local หรือพื้นถิ่นของเราเนี่ยเอาเข้าไปเกาะเกี่ยวในระดับโลกเอเปกนั้นหากเทียบได้เป็นสัดส่วนง่ายๆก็คือหากเป็นจำนวนคนเนี่ยก็ถือว่าเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรโลกเลยเอเปกทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ แล้วก็หากจะเทียบว่า มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจอย่างไร ถือว่าเอเปกทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจนั้นมีมูลค่า จี ดี พี รวมถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทั้งโลก ดังนั้นหากแม้ว่าประเทศไทยเรานะครับได้ สามารถที่จะเพิ่มมูลค่าการค้าขายนั้นก็จะเป็นประโยชน์แก่พี่น้องประชาชน ชาวขอนแก่นนั้นถือว่าเป็นเมืองแห่งการแสวงหาโอกาส เรากำลังพาเมืองเข้าสู่การเป็นเมืองของระดับโลกนะครับ เพื่อให้ทุกประเทศนั้นได้เข้ามาแสวงหาโอกาสในการลงทุนในประเทศไทยที่จังหวัดขอนแก่น ดังนั้นชาวขอนแก่นเองจึงถือว่าเป็นโอกาสที่ดียิ่งในวันนี้
ครับเริ่มก่อนเลยโดยที่อยากจะกล่าวว่า ค่านิยมของ เอเปค นะฮะแล้วก็ความ มุ่งหวังของ เอเปค เนี่ยจริงๆแล้วก็สอดคล้องกับขอนแก่นเป็นอย่างมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Open Connect กับ Balance นะครับก็กิจกรรมตอนเช้าแล้วก็มี APEC Media Focus ครั้งที่ สี่ ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วตอนบ่ายก็มีนิทรรศการนะครับจะเห็นได้จากวิทยากรเมื่อตอนเช้าแล้วก็ความสนใจตอนบ่ายนี่นะครับว่าขอนแก่นจริงๆแล้วเนี่ยเป็น Smart City ในหลายๆ รูปแบบมี Smart People Human Resources มี Smart Environment เป็นศูนย์กลางของความเชื่อมโยง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความยั่งยืน ความเชื่อมโยง หรือว่าความเป็นเมืองอัจฉริยะเนี่ยขอนแก่นเนี่ยค่อนข้างจะเป็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับ ก็จะบอกได้ว่า local to global จริงๆนะครับ เพราะว่าขอนแก่นนี่ถือว่าเป็นเมืองที่ เป็นแบบอย่างที่เป็นรูปธรรมได้สำหรับเขตเศรษฐกิจเอเปกอื่นๆนะครับ